ขอสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยวันนี้ได้นำเอา หลวงปู่ศุขนะครับเนื้อ ชานหมากนะครับเนื้อชานหมากหรือเนื้อผงคลุกรัก ครับดูเนื้อกันเลยครับสวยมากเก่ามากครับ เดี๋ยวแม่เหล็กดูดติดนะครับเดี๋ยวผมจะนำแม่เหล็ก แม่เหล็กนี่นะครับดูดครับติดหรือเปล่านี่ติดครับ ติดครับ ติด ติดทุกองค์นะครับ ครับ ครับดูนะครับ เจอดูองค์นี้นะครับองค์นี้ ด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังจะ มีกระตุกนะครับฝังอยู่นะครับ เนี่ยมองเห็นอยู่นะครับ ฝังอยู่นะครับมองเห็นนะครับ ตรงกลางนะครับนี่ครับปลายนิ้วผมนะครับ ให้เด็กดูดติดทุกองค์ครับ นี่พิมพ์หนึ่งส่วนมากคนที่เราเคยได้เห็นกันนะจะเป็น พิมพ์เนื้อเขาเรียกเนื้อตะกั่วหรือเนื้อทองแดงนะครับนะกระตุกด้านหลังเนื้อสวยมากครับ สวยงาม แล้วพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ ปิดตานะครับปิดตาปู่ศุข นะงดงามนะครับท่านใดสนใจนะครับโทรเนี่ยด้านหลังจะเป็นรอยจานนะครับของหลวงปู่ศุขนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยครับ เห็นแบบนี้นะครับ ถ้าพิมพ์นี้ ถ้าพิมพ์นี้จะ ฝังกระตุดโทนไว้นะครับ จุดสีทองแดง ฝังด้านหลังเห็นหรือเปล่าครับ แม่เหล็กดูดติดครับ ถ้าพิมพ์นี้ก็เป็นปิดตาเช่นกันครับปิดตามีสองพิมพ์ ปิดตาเนี่ยมีสองพิมพ์นะคนละอย่างนะครับ สี่เหลี่ยมกับใบโพนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ มาทดสอบมาแม่เหล็กดูดใหม่ก็ได้ครับนี่ครับ ติดนะครับ องค์นี้ติดเปล่า ติดครับ ติดครับติดทุกองค์ครับ ติดครับสององค์เลยขึ้นมาสององค์เลยครับ ท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ หลังไมค์ได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ครับดูเนื้อนะครับ เนื้อชานหมากนะครับเนื้อชานหมาก สวยงาม เนื้อชานหมากหรือเนื้อว่านนะครับ สวยงาม ผมก็ไม่ถนัดผมได้มาทั้งหมดเก้าองค์นะครับชุดชุดนี้นะครับได้มาจากพระอาจารย์ ได้มาจากพระอาจารย์นะครับ เขาบวชนานเนรแล้วแล้วนี่ผมได้รับมา เมื่อไม่กี่วันนะครับผมก็นำมาลงคลิปนะครับทำวิดีโอนะครับลงช่อง YouTube ของผมนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาได้เลยเบอร์จะขึ้นที่หน้าจอนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอ สนใจโทรมาได้เลย แล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับท่านใดอยากเก็บไว้นะครับพระนี้หาหายากนะพระราคาพระหลักนะครับ แต่ถ้าเปิดคุยกับผมคุยหลังไมค์ได้เลยราคาคุยกันได้นะครับแบ่งกันใช้ได้ครับ หายากนะครับหายากวันนี้กราบขอบคุณทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจนะครับสวัสดีครับ